สวัสดีนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ชั่วโมงนี้เป็นวิชาพระพุทธศาสนา จะขอ ใส่ หน้ากากอนามัยก่อนนะ เราอยู่กันมากกว่าหนึ่งคนนะอาจารย์ขอใส่หน้ากากก่อน วิชาพระพุทธศาสนาพระอาจารย์ขอแนะนำตัวพระอาจารย์ก่อนนะ พระอาจารย์นะมีนามว่าพระสมุห์ชุมพรนะเรียกว่าพระอาจารย์ชุมพรนะเป็นผู้สอน วิชาพระพุทธศาสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และก็มีพระอาจารย์อีกหนึ่งรูปคือพระอาจารย์ณัฐพล นะเป็นพระผู้ช่วย ที่จะช่วยนะเรื่องสื่อการเรียนการสอน ให้นักเรียน วิชาพระพุทธศาสนาที่นะพระอาจารย์จะสอน มีทั้งหมด15หน่วยการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคือเรื่อง การสังคายนานะสังคายนานะนักเรียนออกเสียงให้ถูกนะ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทย รวมแล้ว2เรื่องนะ ใน1หน่วยการเรียนรู้ นะพระอาจารย์ก็อยากจะถามนักเรียนว่านะ คำว่าพระธรรมวินัยนะมีใครเข้าใจบ้างว่าหมายถึงอะไร ในการสังคายนาเนี่ยเราจะเอ่ยคำว่าพระธรรมวินัย พระธรรมวินัย กับสถานที่ดินแดนที่พระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ที่เราเรียกว่าดินแดนชมพูทวีปชมพูทวีปคือนะแผ่นดินที่อยู่ในประเทศใด นักเรียนบางคน จะร้องอ๋อ ในประเทศอินเดียถูกต้องในประเทศอินเดียนะปัจจุบันนี้เขาแบ่งออกเป็นหลายประเทศนะชมพูทวีปนะเช่นประเทศอินเดียปากีสถานบังคลาเทศเนปาลนะสี่ประเทศอาจารย์ก็จะอธิบายคำว่า สังคายนานะสังคายนา หมายถึงนะการประชุมสงฆ์ เพื่อตรวจชำระ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าพระธรรมวินัย นะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระธรรมวินัย เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระพุทธองค์มิได้ทรงตั้งใครเป็นศาสดาแทนให้รู้ว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วธรรมและวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วถูกต้องแล้ว ให้ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะเหมือนเป็นศาสดาแทนพระองค์ นะก็คือเคารพในพระธรรมวินัยเมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วนะ ธรรมวินัย ธรรมะบวกวินัย นะก็คือ นะ หลักคำสอน คำว่าธรรมวินัยคือหลักคำสอนของใคร ก็ของพระพุทธเจ้าก็ต้องประชุมสงฆ์นะหลายรูป เพื่อให้เอาไปท่องจำ และนำมาปฏิบัติ นะมีการสวด ใช้การสวดสังคายนาคือการสวด เพราะไม่มีการจดบันทึกยังไม่มีการจดบันทึกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากมายนะมีมากมาย จึงต้องมีการสวดขึ้นมาตั้งแต่เรื่องแรกนะเรื่องต่อมา และเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะสวดให้หมดที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ตรัสไว้ สอนไว้ สวดให้หมด นะโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคือพระอรหันต์ ใช้พระอรหันต์ผู้มีสติสมบูรณ์มีปัญญา นะเป็นผู้ตรวจทาน เรื่องสังคายนานะสวดท่องจำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์เห็นพร้อม ก็สาธุนะสาธุดีแล้วนะสาธุแปลว่าดีแล้วนี่คือความหมายของคำว่าสังคายนานะคือการประชุมสงฆ์เพื่อรวบรวมตรวจชำระ จัดหมวดหมู่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่ออะไร เพื่อให้มีแนวทางปฏิบัติที่เหมือนกัน พระสงฆ์ทุกรูปต้องปฏิบัติเหมือนกัน นะเพราะเราประโยชน์ที่เราได้รับจากการสังคายนาเนี่ยคือเราทราบแนวปฏิบัติ นะไม่ว่าจะนะอายุน้อยอายุมากเมื่อบวชเข้ามาแล้วมีแนวทางการปฏิบัติเหมือนกันคือปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้านะทรงสั่งสอน นะสอนให้เรามีสติ สอนให้เราใช้ปัญญานะไม่งมงายนะไม่หลงเชื่อตื่นข่าวนะ อันนี้เป็นหลักคำสอนนะในพื้นฐาน ต่อมาสาเหตุ นะจะทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่มันสำคัญเนี่ยต้องมีสาเหตุทำเพราะอะไรนะเดี๋ยวมีคนถาม อ้าวไปนะ จัดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามีสาเหตุมาจากอะไรนะสาเหตุก็คือมีพระภิกษุนะผู้บวชเมื่อแก่ ยังไม่ได้ศึกษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยละเอียดลึกซึ้งมีการกล่าววาจา นะใช้คำว่าจาบจ้วงนะ ทางวงการสงฆ์นะใช้คำว่าจาบจ้วงดูหมิ่น คือดูหมิ่นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยใช้คำว่า เมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วเราก็เป็นอิสระไม่ต้องประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของ พระองค์ นี่คือ วาจาที่เป็นการดูหมิ่นนะคณะสงฆ์ถือว่าเป็นการดูหมิ่น พระพุทธเจ้าบอกแล้วให้ประพฤติตามหลักคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงวางไว้บัญญัติไว้ นะดังนั้นเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเหมือนนักเรียนนักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะศึกษาเรียนรู้ ถึงเวลาพักนักเรียนก็พักตามเวลาเข้าเรียนตามเวลานะในแต่ละวิชา นะสิ่งนี้ก็เหมือนกันหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อมีการนะกล่าวจาบจ้วงนะประธานสงฆ์ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่นะเราเรียกว่าพระเถระ นะใช้คำว่าเถระคือพระผู้ใหญ่ท่านผู้เจริญแล้ว คือพระมหากัสสปะเป็นประธานในการสังคายนาครั้งแรกนะนี่คือสาเหตุเพราะการดูหมิ่นในหลักคำสอนของพระองค์ ที่ทรงบัญญัติไว้นะโดยพระภิกษุชื่อว่าสุภัททะ อันนี้เป็นเนื้อหาย่อๆ พระมหากัสสปะก็ขอมติสงฆ์ขอทำสังคายนา เนื่องด้วยมีพระภิกษุกล่าวจาบจ้วงพระธรรมวินัยดูหมิ่นนะดูหมิ่นพระธรรมวินัย ที่ประชุมสงฆ์ให้มติรับรองจัดการทำสังคายนา จึงเป็นที่มาของการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง การสังคายนาครั้งที่หนึ่งก็หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว3 เดือน ประธานสงฆ์ ก็คือพระมหากัสสปะทำหน้าที่เป็นประธาน ขอพระอรหันต์500 รูปมาร่วมประชุม ผู้ตอบคำถาม เรื่องพระธรรมคือพระอานนท์ นะซึ่งเป็น พระพุทธอุปถากคือพระผู้รับใช้พระพุทธเจ้าใกล้ชิดพระพุทธเจ้า รู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกเรื่องโดยละเอียดนะพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องด้วย ว่าเป็นนะผู้รอบรู้มีปัญญานะ ตอบคำถาม เรื่องพระธรรม ส่วนเรื่องพระวินัยให้พระอุบาลี ซึ่งมีความแตกฉานจดจำได้แม่นยำในเรื่องพระวินัยคือข้อบัญญัติ ต่างๆนะคือศีลของพระเนี่ย นะมีมากมายมากกว่า227ข้อที่เรารู้กันว่าเป็นศีลของพระภิกษุ ต่อมาต้องมีผู้อุปถัมภ์ใครจะเป็นผู้เลี้ยงดูนะถวายภัตตาหาร แก่พระอรหันต์500รูปผู้ทำสังคายนาใครจะคอยอารักขา ป้องกันภัยให้ นะ ก็คือ พระเจ้าอาชาติศัตรู นะกษัตริย์แคว้นมคธเมืองราชคฤห์นะเมืองหลวงคือราชคฤห์เป็นผู้อุปถัมภ์ สถานที่ถ้ำสัตบันนะ ถ้ำสัตบันคูหา นะในเมืองราชคฤห์ แคว้นมคธรวมระยะเวลาในการทำสังคายนา นะสวดท่องจำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าใช้เวลา7 เดือน นะพระสงฆ์ ถามข้อนี้ ถูกต้องไหม ยอมรับไหมว่าถูกต้องนะพระอานนท์เป็นผู้กลั่นกรองมาอันนี้ถูกต้อง คณะสงฆ์ยอมรับนะสาธุ ถูกต้องแล้วดีแล้ว จบการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งผ่านไปนะวันเวลาล่วงเลยมานะอีก100 ปีนะพ.ศ. 100เกิดกลุ่มพระภิกษุ นะชาววัชชีนะชาววัชชี คือแคว้นวัชชี นะเมืองเวสาลี นะทำผิดพระวินัย นะทำผิดพระวินัยนะ พระเถระผู้ใหญ่ ถ้าปล่อยไว้นะเกรงว่าปล่อยไว้จะทำให้เสียหายเกิดความเสียหายประพฤติผิด ก็เลยให้มีการทำสังคายนา นะคือพระภิกษุกลุ่มพระภิกษุนะเป็นกลุ่มเลยนะถ้าประพฤติผิดเป็นกลุ่มเลยไม่ใช่เพราะรูปเดียวนะ พระภิกษุชาววัชชีบุตร บุตรของนะบุตรผู้เป็นนะผู้ชายเนี่ยที่อุปสมบทนะเรียกว่าพระภิกษุ ชาววัชชีนะทำผิดพระธรรมวินัย10 ประการเลยนะทำผิด10 ข้อเลย10 อย่าง นะเราเรียกว่าทำผิด พระธรรมวินัย10 ประการ ก็เลยมีการทำสังคายนาครั้งที่2นะพ.ศ. 100นะณวัดเวลุการาม เมืองเวสาลีแคว้นวัชชีนะ ชมพูทวีปนะหรืออินเดีย มีประธานสงฆ์คือพระ ยะสะ หรือพระยศนะถ้าเป็นภาษาบาลีเราใช้คำเดียวนะสะกดทีละคำ พระยสกากันทกบุตรนะ และพระอรหันต์700 องค์ นะเป็นผู้นะ ตรวจสอบ พระธรรมพระวินัยถูกต้องไหม นะมีผู้ซักถามผู้ตอบ พระเรวตะผู้ถาม พระสัพพกามีเป็นผู้ตอบ พระเจ้ากาลาศกราชนะกษัตริย์ แคว้นวัชชีเป็นผู้อุปถัมภ์ นะใช้ระยะเวลาในการทำสังคายนา8 เดือน อันนี้เป็นเนื้อหาในครั้งที่2นะสังคายนาครั้งที่2จบลง นะเพราะสาเหตุจากการทำผิดพระธรรมวินัย นะโดนปรับอาบัติ และครั้งนี้มีความสำคัญคือ ในเวลาต่อมาคณะสงฆ์เกิดแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายเถรวาทผู้ยึดถือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าเถรวาท ยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าดั้งเดิมตั้งแต่ครั้งการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง คือฝ่ายเถรวาท แยกออกมาอีกหนึ่งพวก นะ ต่อมาเรียกว่ามหายานเนี่ย นะ คือ นะยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ มีสองฝ่ายนะ ต่อมาเป็นการสังคายนาครั้งที่ 3 เมื่อพ.ศ. 235 สาเหตุของการสังคายนา เกิดขึ้นในครั้งที่ 3 ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชกษัตริย์แคว้นมคธ มีนักบวชกลุ่มหนึ่งนะอันนี้เป็นสาเหตุนะนักเรียนมีนักบวชกลุ่มหนึ่งนะปลอมเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาอันเป็นสาเหตุสำคัญนะให้มีการสังคายนานะสร้างความเดือดร้อนแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ นะ ร้อนถึงพระภิกษุผู้บริสุทธิ์เนี่ยเป็นพระที่บวชโดยถูกต้องตามพระธรรมวินัยประพฤติปฏิบัติถูกต้อง โยมไม่รู้ได้ข่าวว่ามีพระปลอมมาบวชก็ไม่รู้แล้วนะแยกออกไม่ออกว่าผู้ไหนคือ นะท่านใดคือพระผู้ บวชโดยถูกต้องตามพระธรรมวินัย ก็จะไม่ใส่นะไม่ใส่บาตร ปัจจัยหลักของพระภิกษุที่อยู่ได้ก็คืออาหารบิณฑบาตของพุทธศาสนิกชนนะคือญาติโยมเนี่ยชาวพุทธใส่บาตรเมื่อไม่มีอาหารพระก็อดอยากเดือดร้อนนะ ข่าวรู้ถึงพระเจ้าโสมมหาราชจึงให้พระสงฆ์ นะประชุมกัน ขอทำสังคายนา นะโดยมีประธานสงฆ์คือ นะพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ นะ คำว่าเถระคือพระผู้มี อายุมากที่สุด มีความรู้มากที่สุดนะเป็นผู้ทรงความรู้นะ จดจำนะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ครบถ้วนถูกต้อง เป็นประธานสงฆ์ มีพระอรหันต์เข้าร่วมนะพระอรหันต์เข้าร่วมคือ 1,000 องค์ นะมี 1,000 องค์ ที่วัดอโศการาม นะอันนี้สถานที่นะสถานที่ ทำสังคายนา ในแคว้นมคธ เปลี่ยนชื่อเมืองหลวงใหม่เมืองปาตลิบุตรนะปาตลิบุตรนะอันนี้เป็นชื่อเมืองหลวงใหม่ย้ายจากราชคฤห์เล็กไปแล้วนะเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนมาถึงพ.ศ. 235 ประชากรมากขึ้นก็ไปสร้างเมืองใหม่เรียกว่าเมืองปาตลิบุตร นะใช้เวลาการสังคายนา9 เดือนตรวจสอบหลักคำสอน จับพระที่มาบวชนะจะโดย ถูกต้องตามพระธรรมวินัยนะพระจริงหรือพระปลอม ให้มาตอบคำถามเรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคนไหนตอบถูกแสดงว่าศึกษามาจริงใช้เวลาถึง9 เดือนนะใช้เวลา9 เดือนเนี่ยเพื่อสวดท่องจำหลักคำสอน และที่สำคัญที่สุดอยากให้นักเรียนจำไว้ นะ มีการจัดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าธรรมวินัย ออกเป็นหมวดหมู่ เป็น3หมวดใหญ่ๆนะ3หมวดใหญ่ๆเลยนักเรียนจำไว้เลยว่า3หมวดใหญ่ๆพระอาจารย์จะให้ชื่อว่าพระไตรปิฎก นะพระไตรปิฎก ไตรแปลว่า3ปิฎกแปลว่าตะกร้าใส่ของก็คือรวมความแล้วคือ สิ่งที่รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า3หมวดใหญ่ เรียกว่าพระไตรปิฎก มีการจัด ออกเป็น3หมวดใหญ่ๆ 1. วินัยปิฎก ว่าด้วยเรื่องบทบัญญัติ 2. พระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตรว่าด้วยเรื่องพระธรรมเทศนา ตรัสแก่เหล่าภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อการตรัสรู้ตามพระองค์เกิดประโยชน์นะต่อนะผู้ได้รับธรรมเราเรียกว่าพระสุตตันตปิฎก 3. พระอภิธรรมปิฎก อันนี้เป็นหลักธรรม นะคำสอนชั้นสูง ทางพระพุทธศาสนา เราเรียกว่าพระอภิธรรม นะเป็นการศึกษานะหลักธรรมชั้นสูง และอีกอย่างหนึ่ง นะ มีการส่ง พระสมณทูต นะพระสมณทูต สมัยนี้เราเรียกว่าพระธรรมทูตนะไปยังดินแดนต่างๆ9สาย โดยพระเจ้าอโศกอยากให้ นะบุคคลยันดินแดนต่างๆที่สามารถส่งไปได้ในสมัยนั้นนะไปได้ไกลที่สุดถึงที่ใดก็ไปให้ถึงที่นั้น จะโดยทางเรือนะหรือไปทางบก ทางน้ำก็ใช้เรือทางบกก็ใช้ม้าใช้ช้างนะ ในการเดินทางไปเผยแผ่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์สุขนะ แก่นะมหาชน แต่ที่สำคัญอยากให้นักเรียนรู้ไว้ที่เรามีพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ก็คือพระสมณทูตหรือพระธรรมทูตสายที่8ได้เดินทางมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิอยู่ทางไหน อยู่ทางไหนนักเรียนทราบไหม ก็คืออยู่ทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ที่เราเรียกว่ากลุ่มประเทศอาเซียนในปัจจุบันนี้นะที่มี10ประเทศนะ แต่อันนี้สุวรรณภูมิในสมัยนั้นมีประเทศไทย กัมพูชา นะเมียนมาหรือพม่า ลาว เวียดนาม5ประเทศนะอันนี้เรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมิที่พระพุทธศาสนา ในสมัยพระเจ้าโศกส่งเข้ามา9สายแต่สายที่8มายังดินแดนสุวรรณภูมิ โดยพระโสนะ กับพระอุตตรเถระนะเป็นหัวหน้าสาย นำคณะภิกษุ นะที่เราเรียกว่าสมณทูตหรือพระธรรมทูตเข้ามาเผยแผ่ทำให้เกิดพระพุทธศาสนาขึ้นในดินแดนสุวรรณภูมิ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ การสังคายนาครั้งที่ 4 พ.ศ. 2336 ก็คือพระธรรมทูตเนี่ยสายที่ 9 เนี่ย เข้ามายังดินแดนลังกาทวีปเปลี่ยนสถานที่แล้วนะนักเรียนจับจุดหน่อยนะ ครั้งที่ 4 นี่ในลังกาทวีปนะ จุดประสงค์ ก็คือสาเหตุนะ เพื่อ ประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงในลังกาทวีป ก็คือประเทศศรีลังกาในปัจจุบันเป็นเกาะนะประเทศลังกาเนี่ยเป็นเกาะอยู่ทางตอนใต้นะทิศใต้ของอินเดียหรือชมพูทวีป นะสมัยนั้นเราเรียกว่าชมพูทวีปลังกาทวีปนะก็คืออินเดียและก็ลังกา นะโดยคณะสงฆ์นะ38 รูป นะ38 รูปเป็นผู้ดำเนินการ มีกษัตริย์ลังกาคือพระเจ้าเทวานัมปิยะติสสะ นะพระเจ้าเทวาเรียกสั้นๆว่าพระเจ้าเทวานะเทวาก็คือเทวดา นะ กษัตริย์ผู้เป็นเทวดานะ เทวานัมปิยะติสสะ นะเป็นผู้อุปถัมภ์ ประธานและผู้ซักถามหลักคำสอนก็คือพระมหินเถระ อันนี้เป็นพระโอรสของพระเจ้าอโศกมหาราช พระอโศกมหาราชอยากเป็นญาติกับพระพุทธศาสนา ก็นะ ให้พระราชโอรสมาบวชเป็นพระภิกษุ แล้วก็ส่งมา เรียนรู้หลักคำสอนนะมีความแตกฉานแล้วก็ส่งมา เป็นประธานในการสังคายนาประดิษฐานพระพุทธศาสนาในลังกา ผู้ตอบคือพระอริ ฏฐเถระ อันนี้ก็เป็นผู้ที่นะมีความรู้ ถามมาต่อไปถามมาต่อไปแล้วก็สวดท่องจำนะสังคายนาคือการสวดท่องจำ สวดท่องจำถูกต้องไหมถูกต้องจำแล้วถูกต้องแล้วก็ จำมาไปปฏิบัติเอาไปเผยแผ่ มีพระผู้จดจำพระไตรปิฎกร่วมอีก900อีกนะ962รูป ร่วมอีก นะคณะสงฆ์ดำเนินการมี38รูป แล้วก็มีพระผู้จดจำพระไตรปิฎกอีก 562 รูปรายละเอียด นะเพื่อให้นักเรียนรู้ไว้นะนักเรียนจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา นะแต่ให้รู้ว่าจะมีพระเข้าร่วมเนี่ย500 รูป 1,000 รูป900นะ ต้องมีส่วนร่วมนะในการทำสังคายนา สถานที่วัตถุปาราม ในรูปที่พระอาจารย์แจกให้ในเนื้อหาเนี่ยจะมีรูปอยู่วัตถุปารามรูปสถูป นั่นนะคือสถานที่ที่ทำสังคายนาครั้งแรกเขารักษาไว้นะลังกาเขารักษาไว้ สร้างครอบของเดิมเนี่ยอายุเป็นพันปีแล้ว นะโดย ใช้ระยะเวลาในการทำสังคายนานะโดยการใช้ระยะเวลาถึง10 เดือนนะประดิษฐานพระพุทธศาสนา มีความมั่นคงในลังกานะ ต่อมา การสังคายนาครั้งที่5 พ.ศ. 433 พ.ศ. 433 สาเหตุเกิดจาก คณะสงฆ์ลังกา คือคณะสงฆ์ ในลังกาทวีปเนี่ยแตกออกเป็นสองฝ่าย เกรงว่าพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าจะถูก บิดเบือน โดยมีพระเจ้าแผ่นดิน ในลังกาคือพระเจ้าวัตตคาม พระเจ้าวัตตคามมณีอภัยเป็นผู้อุปถัมภ์ ประธานสงฆ์คือพระรักขิตมหาเถระ ผู้เป็นประธานสงฆ์ ผู้ตอบข้อซักถามพระติสสะเถระ พร้อมด้วยพระสงฆ์ 1,000 รูปเข้าร่วม สถานที่คือ อาโลกะเลนะสถาน คือสถานที่อาโลกะเลนะสถาน ไปทำกันที่ดินแดนชนบทไม่ได้ทำในเมืองแล้ว หนีความวุ่นวายในเมือง นะ ไปทำที่มะละเตชนบท นะคำว่าชนบทก็คือนอกเมือง นะในลังกาทวีปหรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน การทำสังคายนาครั้งที่5มีการจดบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรบนคัมภีร์ใบลานนะเราเรียกว่าคัมภีร์ใบลาน ใบลานก็คือนำมาจากต้นปาล์มชนิดหนึ่งนะที่เราเรียกว่าใบลาน นะประเทศไทยก็มีเยอะแยะใบลาน ในลังกาก็มีใบลาน นะเป็นต้นปาล์มชนิดหนึ่งเอาใบมาตากให้แห้ง นะแล้วก็นำมาจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นความสำคัญของครั้งที่5สาเหตุก็คือพระสงฆ์แตกออกเป็นสองฝ่ายนะต้องการรักษาความเป็น คณะสงฆ์เป็นหนึ่งเดียวกันนะเกิดความสามัคคีเนี่ยก็ต้องทำสังคายนา สวดท่องจำแล้วก็จดบันทึก เป็นครั้งแรกที่มีการจดบันทึกนะพระไตรปิฎก นะลงบนใบลาน นะนักเรียนขีดเส้นใต้ไว้มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะ บนใบลาน นะเป็นครั้งแรก ทีนี้ใครจะศึกษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไปศึกษาได้ที่ลังกา เขามีการจดบันทึกไว้แล้วไม่มีการคลาดเคลื่อนแน่นอน ท่องจำมาผิดไปตรวจสอบได้เลยเราจำมาผิดหรือเปล่านะข้อนี้ข้อนี้นะพระสงฆ์ก็ไปตรวจสอบไปศึกษามาแล้วก็คัดลอกมา เป็นภาษาของชาวลังกาก็คือภาษาสิงหล นะต่อมาก็มีการขยายออกไปนะในอินเดีย เอาข้อความนี้ไป โดยแพร่หลายก็คือมีการจดบันทึกในใบลาน ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยเราก็มีการใช้คัมภีร์ใบลานเนี่ยให้พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา นะในวันสำคัญต่างๆโอกาสต่างๆเนี่ยจะใช้คัมภีร์ใบลาน นะคือยึดแบบ ประเพณีเก่าๆของพระ นะพระสงฆ์เราเอาไว้ นะตั้งแต่สุโขทัยอยุธยามาจนถึงปัจจุบันใช้คัมภีร์ใบลาน นักเรียนก็ให้ทราบไว้นะการสังคายนา นะครับ ฉะนั้นนักเรียนจำไว้เลยว่าที่ มีการสังคายนา จะให้ประโยชน์อะไรกับพระพุทธศาสนา มีความสำคัญอย่างไร นักเรียนให้คิดวิเคราะห์ให้เป็นก็คือทำให้พุทธศาสนามั่นคงดำรงอยู่ได้นาน เพราะเรารักษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ ไม่แต่งไม่ตัด ไม่บิดเบือน การปฏิบัติก็จะเหมือนกันนะโดยยึดหลักคำสอนเดียวกัน นะต่อไปพระอาจารย์จะให้นะการบ้านนักเรียนนะนักเรียนมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะในชั่วโมง ไม่เข้าใจอะไรศัพท์คำไหน ถาม เดี๋ยวนั้นพระอาจารย์จะฝากคำถามไว้นะ เป็นใบงานหนึ่งใบ ให้บอกอธิบายความสำคัญของพระ พุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการสังคายนานะ แล้วก็การสังคายนามีทั้งหมด5ครั้งเนี่ย ครั้งไหนมันตรงกับนะครั้งไหนมันตรงกับเหตุการณ์นั้นนักเรียนให้ใส่ครั้งที่เท่าไหร่ ง่ายๆเลยแต่นักเรียนต้องอ่านในหัวข้อ5หัวข้อ นะใส่ให้ตรงกับหัวข้อ เช่นหัวข้อที่1บอกมานักเรียนก็ อ่านเข้าใจแล้วอ๋ออันนี้อยู่ในครั้งที่1 2 3 4 5ก็เลือกมาใส่ อันนี้เป็นใบงานครั้งแรกนะ สำหรับวิชาพระพุทธศาสนาเรื่องการสังคายนา ไม่เข้าใจสอบถามได้นะ แม้แต่นอกเวลานะนักเรียนก็สอบถามได้นะ ต่อมาก็นะ เวลาอันสมควรแล้วนะมีเวลาอันสมควรที่จะนะยุตินะ การนำเสนอนะรายวิชาพุทธศาสนาเรื่องการสังคายนา เอาไว้สัปดาห์หน้าต่อ เรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทย นะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี